สองคนนี้เป็นเพื่อนกันกำลังจะรบกวนกันนิดหน่อยรบกวนกันเรื่องอะไรไปฟังครับ
เฮ้ยหวังขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งข้าหน่อยสิ
เข้าไปไม่ได้วะไม่สบายอ่ะ
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ ปวดหัวตัวร้อน
เปล่า
แล้วเป็นไรอ่ะ
นิ้วล็อก
โอ้ยก็แค่นิ้วล็อกแค่นี้ขี่ได้
โอ้อะเอ็งเอาใจมอเตอร์ไซค์ไปเลยไปขี่ไปเลยไป
เอ็งก็รู้ว่าข้าขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นไปส่งหน่อยนะนะนะ
โอ้ย บอกแล้วอย่าปาด ปาดแล้วมันเรียก เพื่อนเอ้ย ก็บอกแล้วว่านิ้วล็อก เฮ้ย ไปหัดขี่มอเตอร์ไซค์ปะเพื่อนนิ้วล็อก
บอกแล้วบ่ฟัง บ่ฟังอย่ามานั่งร้องไห้ บ่เชื่อฟังไผพลาดแล้วยังไง จึงนั่งตาลอย ใส่ว่าสิเป็น
Subscribe and get a notification every time we post a new video.